Uh, hello student สวัสดีค่ะนักเรียน Uh, I'm so happy and you? นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ มีความสุขไหมได้อยู่บ้านได้เรียนออนไลน์ วันนี้ก็เราก็มาเจอกันอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ Today let's talk about a few, a little, a lot of. อันนี้จะเป็นการทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกทักษะนะคะ การใช้ทั้ง สาม คำนี้ ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราเรียนการใช้นะคะกฎการใช้ทั้ง สาม คำนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น a few, a little แล้วก็ a lot of นะคะเราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดแบบฝึกทักษะให้นักเรียนทำในชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหม เรา ลองไปเฉลยกันดูนะคะนักเรียน นะคะ ก่อนที่จะเฉลยเนาะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า นักเรียนจะจำนะคะวิธีใช้หรือการใช้ทั้ง สาม คำนี้ได้ไหมนะคะคำแรกนะ a little, a little นะคะ แล้วก็ a few, few สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันก็คือมีน้อย มีนิดหน่อย ก็คือมีอยู่บ้างนะคะ ไม่ถึงกับว่าไม่มี คือมีนิดหน่อย มีไม่เยอะนะคะคำที่สาม a lot of, a lot of หมายถึงจำนวนมากหรือมีปริมาณเยอะๆนะคะ จะใช้ต่างกันยังไง โอเคค่ะ ทบทวนไปเลย a little นะคะ ตามด้วยนามที่นับไม่ได้ นามที่นับไม่ได้ อย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมาให้ ทวนให้วันนี้ก็คือคำว่า water, water อันนี้ก็คือหมายถึงน้ำ น้ำเป็นของเหลวนะคะ ไม่สามารถที่จะไปนับได้ ไปหยิบขึ้นมาได้นะคะ นอกจากจะใช้ภาชนะนะคะ เพราะฉะนั้นจึงใช้ a little ก็จะเป็น a little water นะคะคำที่สอง salt, salt เกลือ คุณครูเคยพูดให้นักเรียนฟังแล้วว่าเออเราไม่เราไม่สามารถไปนับเกลือ เวลานักเรียนทำกับข้าวไม่ไม่สามารถไปนับเม็ดเกลือว่าเม็ดที่หนึ่งเม็ดที่สองเม็ดที่สามใส่ลงไปในกับข้าว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงนับว่า salt ตัวนี้เป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ จึงใช้ a little เป็น a little salt นะคะ ต่อไปการใช้ a few, a few นะคะใช้กับนามที่นับได้ นามที่นับได้ต้องเป็นพหูพจน์ด้วย เพราะว่ามันมีอยู่นะคะ มีอยู่บ้างก็คือมีแต่ไม่ไม่ได้ไปเจาะจงว่ามีอ่าสองมีสามมีสี่มีห้านะคะ คือมีอยู่บ้าง เราใช้ a few ในนามที่นับได้ นะคะ แล้วก็เป็นพหูพจน์มี s ท้ายคำศัพท์ด้วย mangoes mangoes แปลว่าอะไรคะ หมายถึงมะม่วงใช่ไหม มะม่วงเรานับเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกได้ใช่ไหมคะ จึงใช้ a few เป็น a few mangoes นะคะ ต่อไป bananas bananas คือกล้วยนั่นเอง กล้วยก็สามารถนับได้เป็นลูกเป็นหวีนะคะ จึงใช้ a few สังเกตดูนะ a few ต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์ สังเกตได้จากการเติม s นะคะ ต่อไป a lot of a lot of จะตามด้วยนามนับได้พหูพจน์แล้วก็นามนับไม่ได้ด้วย คือใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะแต่ว่ามันหมายถึงเยอะนะคะ มีจำนวนมากๆนะคะตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกให้นะคะ เป็นการทวนตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนั่นแหละ คือตัวอย่างที่ที่ครูเคยยกให้นักเรียนดูมาแล้วนะคะ ก็คือ I drink a lot of water I drink a lot of water ฉันดื่มน้ำเป็นจำนวนเยอะมากนะคะะประโยคที่สอง There are a lot of cookies There are a lot of cookies ดูค่ะ cookies cookie ก็คือขนม cookies นับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้ จึงใช้ a lot of นะคะ โอเคค่ะจำได้แล้วเนาะ ต่อไปไปเฉลยแบบฝึกทักษะในชั่วโมงที่แล้วกันนะคะเฉลยแบบฝึกทักษะที่คุณครูให้ทำในชั่วโมงที่แล้วหวังว่านักเรียนคงจำได้นะคะเพราะว่าไม่มีใครทำส่งคุณครูเลยนะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อนะคะเฉลยเลยนะคะ There are ข้อที่หนึ่ง a lot of ทำไมถึงใช้ a lot of ก็เพราะว่า cookies เป็นนามพหูพจน์นับได้นะคะ ข้อที่สอง There is chocolate cake on the plate มีช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตเค้กนี่นับได้ไหม นับได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเนี่ยใช้ there is นะคะ ใช้อะไรคะ A few คือมีไม่เยอะนะคะ There is a few เป็นนามเอกพจน์เนาะ ต่อไปค่ะ There are apples in the basket ข้อนี้ตอบ a lot of นะคะข้อที่สี่ There is a little orange juice in the picture เป็นยังไงคะนักเรียน ตอบได้อยู่เนาะโอเคค่ะ เราไปดูคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์สำหรับที่จะเรียนต่อไป คำศัพท์อันนี้นะคะนักเรียนสามารถไปดูในหนังสือหน้าที่ หก นะในหนังสือของ New Express นะที่คุณครูให้นักเรียนนะนักเรียนสามารถไปดูได้นะคะโอเคค่ะคำแรก bananas bananas ก็คือกล้วยใช่ไหมคะ mangosteens mangosteens นะคะ pie pies butter lemonade lemonade คืออะไรคะน้ำมะนาวเนาะน้ำมะนาว pizza ham chicken fish French fries rose apples yogurt bacon เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะครูจะให้นักเรียนนำภาพในหน้านี้ไปแต่งประโยคการใช้ a little, a few and a lot of กันนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนฝึกทบทวนให้แม่นยำขึ้นนะคะอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำศัพท์ตัวแรกก็คือ bananas mangosteens pies butter lemonade pizza ham chicken fish French fries rose apples yogurt bacon โอเคค่ะ ดูแล้วเนาะว่าอันไหนเป็นคำนามเอกพจน์คำไหนเป็นคำนามนับได้คำไหนเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ไปทำแบบฝึกกันนะคะแต่ว่าครูจะให้ตัวอย่างมาก่อนนะคะก่อนที่จะไปทำ ตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ให้มานะคะจะให้มาสองประโยคนะคะก็คือนำภาพจากหนังสือในหน้าหกของนักเรียนนั่นแหละนะคะ เอามาแต่งเป็นประโยคนะคะให้ใช้ในสามคำนี้เนาะ example คุณครูเลือกเอาภาพ mangosteen mangosteen ก็คือมังคุดมังคุดมีกี่ลูกมีสองใช่ไหมมีสองใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นมันมีมีไม่เยอะเนาะ There are a few mangosteens เนาะ อ่าข้อที่สอง There is a little weather weather ก็คือคำนามนับไม่ได้เลยจึงใช้ a little พี่ยังไงคะนักเรียนโอเค อ่าดู ตัวอย่างแล้วคงไปสามารถทำได้เนาะนะคะให้นักเรียนไปเลือกทำ นะคะในหนังสือหน้าหกให้นักเรียนเลือกมาคนละห้าภาพแล้วเอามาแต่งเป็นประโยคเหมือนคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างให้เลือกมาคนละห้าภาพแล้วไปแต่งประโยคห้าประโยคนะคะโอเคค่ะอย่าลืมวาดภาพด้วยเหมือนตัวอย่างที่คุณครูให้มาด้วยนะคะโอเคค่ะ see you later bye ค่ะ.
Thank you สำหรับการเรียนนะคะวันนี้ โอเคค่ะ